ำรวจเข้าไปตำรวจเข้าไป ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ระวังระวัง
ชุบอยู่ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
มึงมึงตำรวจเขาหยิบศพเพื่อนไป
อุ้มเข้าไปอุ้มเข้าไป
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มันมา
แล้ว
เข้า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 
คนเดียวคนเดียวคนเดียวเดียว รอรอเล่นรอหลังรอเล่น
โดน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 
ระวังระวังโอ้ย
เดี๋ยวก็ตายแล้ว อุ้มผมอุ้มตำรวจเข้าไป อุ้มตำรวจเข้าไปอุ้มตำรวจเข้าไป ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ระวังระวัง
ชุบอยู่ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
มึงมึงตำรวจเขาหยิบศพเพื่อนไป
อุ้มเข้าไปอุ้มเข้าไปเยอะๆไม่เฟรนอุ้มเข้าไปเยอะๆไม่เฟรน
ถั่วงอกถั่วงอก
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เล่นเปลี่ยนไม้เล่นเปลี่ยนไม้เล่นหน่อยเปลี่ยนไม้เล่นหน่อย
โทษโทษ
ข้างในข้างในชุบอยู่คนนึงไปช่วยหน่อย
เอ้าไปปลดล็อกอะไรเหรอกดผิด
อุ้มออกมาอุ้มอุ้มศพมา
เฮ้ยข้างในชุบอยู่ไม่เฟรนดูหน่อย
วางหน่อย หน่อยวางหน่อย
เอาศพไปก่อนเอาศพไปก่อน
ไม่ใช่ตีผม
อุ้ยกูโดนยิง คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยง้อระวังไหม
ระวังระวังระวัง
เอ้ยทุกคน
มึงชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ทุกคนทุกคนทุกคนอย่าไปออย่าไปอข้างหน้าเข้ามาข้างใน
เข้ามาเล่นข้างในเข้ามาเล่นข้างในเข้ามาเล่นข้างใน
เข้ามาเล่นข้างในเข้ามาเล่นข้างใน สวยสวยอุ้มเพื่อนเข้ามา
ไปมาปิดหน่อยมา
เพื่อนโดนยิงกดข้างหน้าปิดข้างในให้เสร็จก่อน
เขามาเอาศพเขามาเอาศพ มึงเขาเอาศพไปมึงเขาเอาศพไป
เอามาดิเอามาดิคนนั้นอ่ะเอามา
เขาอุ้มศพเขาอุ้มเพื่อนเรา
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ศพไปหยิบศพไปกูยังไม่ตาย
ตีเพื่อน
ออกไปปิดเขาข้างนอกเลยออกไปเอาศพเพื่อนด้วย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
ถั่วงอกตายถั่วงอกตายนะ
สี่สี่ชุบชุบไปชุบไปสี่
เอาอ้วมเอาเพื่อนไปเขาเอาเพื่อนเขาไป
เอ้ยพูดคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเฮ้ยเงียบเงียบเกินละ
เขาเขาเพื่อนออกไปเรื่อย
ตายตายตาย
เกิดกูเกิดกูเกิด
พี่ซีสวยสวยพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้สองคนนี้
ข้างนอก ข้างนอกต้องมาไปเอาเพื่อนนะ
ศพนี้อุ้มเข้าไปให้หน่อย
ระวังระวังระวังคุยกันหน่อย อุ้ยโทษโทษ
อะไรกันเนี่ย กันอะไรกันเนี่ย
เขายิ้มห่อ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 
เฮ้ยเอาตัวห่อมาเอาตัวห่อมา
ห่อหลุดไปแล้วห่อหลุดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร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  เรายืนเรายืนเขต
ออกไปเอาศพเพื่อนหน่อยออกไปศพเพื่อนหน่อย
ไว้เราอยู่ไว้
ยืนไว้เรายืนไว้เรายืนไว้
มีเพื่อนใครไหนตายปะ
เอา ศพเขาไปเอาศพเขาไป
เนี่ยศพศพศพตำรวจข้างนอกเนี่ยตรงตรงประตูเนี่ย
ศพตรงประตูเข้าไปให้หน่อย
หลบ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 
ไปเอาศพเพื่อนหน่อยข้างนอก
อุ้ยเฮียกูโดนคนนี้อีกแล้วเฮียกูโดนคนนี้สองรอบแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
เอาศพเพื่อนหน่อยข้างนอก ศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
อะตอมอะตอมสลบนะ
เพื่อน
เอาศพเพื่อนหน่อย
มันยากตรงที่เขามีปืนนั่นแหละ งอกงอกเห็นกูไหมงอกเพื่อน งอกมึงไหวงอกมึงวิ่งมา งอกวิ่งมาเพื่อนงอกวิ่งมานี่ อย่าไปสู้กับมัน ตายเลย ไอ้เหี้ยโดนล็อกพิกอีกแล้ว ไอ้ตำรวจคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะไม้แม่งตีสู้ไม้เขาไม่ได้สองรอบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจต้องชุบเอง มันยังไม่จบไฟครับ
ชุบเองเลยชุบเองเลย
เขาไม่น่าออกมาเลย อยู่ข้างในฆ่าเขาทีละคนดีกว่า